ในสหรัฐอเมริกาก็มีการเฉลิมฉลองวันชาตินะครับเดโมแครตโดยโจไบเดนก็มอบรางวัลให้กับคนดำ ที่ให้การสนับสนุนเขา ได้เป็นประธานาธิบดีด้วยการตั้งวันชาตินะครับซึ่งเป็นวันเลิกทาสขึ้นมาให้กับคนดำหลังจากที่เดโมแครตได้รับการสนับสนุนอย่างเป็นทางการ นะครับจากกลุ่มคนผิวสีนะครับจนประธานาธิบดีโจไบเดนได้เป็นประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกาส่งผลทำให้ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์จึงเกิดความไม่พอใจฮะนี่ สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศนะครับวันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจวันนี้มาอยู่กันนอกสถานที่นะครับเปลี่ยนบรรยากาศมาในภาคสนามกันบ้าง นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจฮะเกิดอุบัติเหตุในหลายประเด็นสถานการณ์โควิด สิบเก้า ก็น่าจับตามมองฮะความขมึงตึงเกลียวของต่างประเทศยังคงเป็นประเด็นสำคัญ เกิดรถชนวินาศสันตโรนะครับกลางพายุสหรัฐอเมริกาตายสิบนะครับเด็ก เก้ารายนะครับมีผู้เสียชีวิตสิบรายนะครับเป็นเด็กสิบเป็นเด็กเก้าคนนะผู้ใหญ่หนึ่งคนในเหตุการณ์ชนวินาศสันตโร นะครับหลายคันบนทางหลวงสายหนึ่งในรัฐ แอลาแบมานะครับท่ามกลางพายุที่รุนแรงที่กำลังเล่นงาน รัฐทางตะวันออกเฉียงใต้ของสหรัฐอเมริกาจากการเปิดเผยของเจ้าหน้าที่ นะครับในขณะที่จีน ฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ทะลุ หนึ่งพัน ล้านโดสนะครับ บราซิลยังอ่วมฮะยอดตายพุ่งสูงเกิน ห้าแสน รายนะครับจีนปรากฏว่าแถลงอย่างเป็นทางการนะบอกว่าประชาชนเกิน หนึ่งพัน ล้าน นะฮะ เข็มเนี่ยฉีดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเป็นโครงการฉีดวัคซีนที่ใหญ่ที่สุดของโลกนะครับในขณะที่บราซิลผ่านอีก หลักหมายอันน่าเศร้ายอดผู้เสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า นะครับพุ่งเกินนะครับ ห้าแสน คนเป็นที่เรียบร้อย ในขณะที่อิสราเอล ทำแสบปรากฏว่าปาเลสไตน์ยกเลิกข้อตกลงมอบวัคซีนโควิด สิบเก้า ของไฟเซอร์ ปรากฏว่าพบว่าใกล้หมดอายุเป็นที่เรียบร้อย องค์การบริหารปาเลสไตน์นะครับยกเลิกข้อตกลงนะครับที่ทำไว้กับอิสราเอลที่ส่งมอบวัคซีน โควิด สิบเก้า นะครับของไฟเซอร์อย่างน้อย หนึ่ง ล้านโดสนะครับยังเวสต์แบงก์แล้วก็ฉนวนกาซา เหตุเพราะวัคซีนเหล่านั้นใกล้หมดอายุ นะครับการกลับลำอย่างกระทันหันครั้งนี้เกิดขึ้นหลังจากเจ้าที่สาธารณสุขนะครับเมือง อามัลเลาะ นะครับในเขตเวสต์แบงก์ตรวจสอบวัคซีนของไฟเซอร์ไบโอเอ็นเทคล็อตแรกจำนวน เก้าแสน โดส ที่ส่งมอบจากอิสราเอลในช่วงบ่ายวันศุกร์ที่ยี่สิบวันศุกร์ที่สิบแปด จากการเปิดเผยของกระทรวงสาธารณสุขปาเลสไตน์นะครับพบว่าวัคซีนเหล่านั้นหมดอายุเป็นที่เรียบร้อย ในขณะที่ฟิลิปปินส์นะครับมีการจัดซื้อ วัคซีนของไฟเซอร์ สี่สิบ ล้านโดสนะครับมากกว่าทุกยี่ห้อ นะครับส่งมอบล็อตแรกปลายกันยายนนี้ รัฐบาลของฟิลิปปินส์ลงนามข้อตกลงซื้อวัคซีนโควิด สิบเก้า จำนวน สี่สิบ ล้านโดสนะครับที่พัฒนาโดยไฟเซอร์และ ไบโอเอ็นเทค ซึ่งถือว่าเป็นการสั่งซื้อวัคซีนโควิด สิบเก้า ที่ใหญ่ที่สุดของฟิลิปปินส์ จนถึงปัจจุบัน นะครับ เหตุการณ์น่าสนใจอีกเรื่องหนึ่งนะฮะปรากฏว่าหน้าหยิกหน้าตีเลยทีเดียว นะครับพ่อแม่บ่น ไปขำไปลูกน้อยกดมือถือสั่ง บะหมี่เดลิเวอรี่หนึ่งร้อยชาม ต่างจากเด็กสมัยอดีตนะครับเด็กปัจจุบันสามารถใช้สมาร์ทโฟนนะครับหรือแท็บเล็ตเป็นอย่างดี นะครับแต่บางครั้งนะฮะเหตุการณ์ดังกล่าวอาจจะ ไม่ รู้จักไม่มากพอสำหรับเด็กวัยสามขวบใช้โทรศัพท์มือถือของผู้เป็นพ่อ นะครับกดสั่งบะหมี่ เจียงเมี่ยนจำนวนหนึ่งร้อย ชามนะครับโดยไม่ตั้งใจ นะครับรายงานว่าเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นนะครับตั้งแต่วันที่สิบห้ามิถุนายนที่ผ่านมาในเมือง จี้หลินนะครับในประเทศจีน หนูน้อยรายหนึ่งรู้สึกหิวและพยายามใช้โทรศัพท์มือถือของพ่อสั่งบะหมี่นะครับแบบบริการส่งถึงบ้านมารับประทาน นะครับขั้นตอนที่สำคัญของการสั่งเด็กน้อยก็กดพลาด กดศูนย์เพิ่มไปอีกสองตัว นะครับปรากฏว่า เน็ต อี News รายงานว่าคนส่งอาหารต้องขับรถไปราว เจ็ดถึงแปด เที่ยวถึงส่งบะหมี่หนึ่งร้อยถ้วย ครบจำนวนระหว่างนั้นก็นำเอาบะหมี่วางไว้บริเวณชั้นล่างของอาคารที่พักของครอบครัวดังกล่าว ต่อมานะครับพ่อต้องลงมาจากห้องชั้นสิบสามของอาคารเพื่อรับของเบื้องต้นคิดว่าตนเองอาจจะชนะรางวัลอะไรบางอย่างที่มีบะหมี่ จำนวนหนึ่งร้อยถ้วย นะครับเป็นของรางวัลอย่างไรก็ตามพอทำการตรวจสอบโทรศัพท์มือถือของตนเองก็พบว่าความจริงแล้วเขาได้จ่าย ค่าบะหมี่ไป หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ หยวนหรือประมาณ หกพันห้าร้อย บาท นะครับด้วยบะหมี่จำนวนมหาศาลกินยังไงก็ไม่หมดทางครอบครัวก็แสดงน้ำจิตน้ำใจ เก็บบะหมี่ไว้ทานเองทั้งหมดแปดถ้วย ที่เหลือนำไปมอบแก่พนักงานทำความสะอาดและบริจาคให้คนอื่นส่วนหนูน้อยรอดตัวไป พ่อแม่ไม่ได้กดอะไรแต่ บ่นนิดหน่อยแล้วขำๆกับความผิดพลาดน่าเอ็นดูของเด็กน้อยคนนี้นะฮะก็เป็นเทคโนโลยี ที่เกิดความผิดพลาดขึ้นมาได้ ในขณะที่ตื่นตาตื่นใจฮะแพร่คลิปสหรัฐอเมริกาใช้ระเบิด สิบแปด ตันนะครับทดลองความทนเรือบรรทุกเครื่องบิน นะครับ กองทัพสหรัฐอเมริกานะครับทำการทดสอบ แรงกระแทกของเรือทั้งลำ นะครับนอกชายฝั่งตะวันออกของประเทศ เป็นที่น่าตื่นตาตื่นใจนะครับ เผยแพร่เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับระเบิดจำนวน หนึ่งหมื่นแปดพันสี่ร้อย หนึ่งร้อยสี่สิบสาม กิโลกรัม ถูกชุดชนวนขึ้นนะถูกจุดชนวนขึ้นส่วนหนึ่งในการทดลองเพื่อประเมินสถานการณ์เรือบรรทุกของ ยู เอส เอส Gerald R. Ford ในศักยภาพความแข็งแรงอดทนต่อ สถานการณ์การต่อสู้เรือนี้ต่อมาตั้งแต่สมัยประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะครับและเป็นเรือบรรทุกเครื่องบินที่ใหญ่ที่สุดของสหรัฐอเมริกาและบอกว่าใหญ่ที่สุดในโลกด้วย ในขณะที่เรือรถกระบะพุ่งชนพาเลทในฟลอริดาปรากฏว่าสังหารคนเสียชีวิตไปหนึ่งรายตำรวจยันเป็นแค่อุบัติเหตุเท่านั้น เกิดอุบัติเหตุรถบรรทุกพุ่งชนคนในขบวนพาเหรดซึ่งจัดขึ้นในรัฐฟลอริดา นะครับทำให้มีผู้เสียชีวิตหนึ่งรายได้รับบาดเจ็บหนึ่งรายขณะที่ทางการระบุว่าเป็นอุบัติเหตุอันน่าเศร้าและคาดว่าคนขับอาจจะเผลอเหยียบคันเร่ง โดยไม่ได้ตั้งใจ เหตุสลดนี้ขณะเกิดเหตุเดินพาเหรดนะฮะเกย์นะครับซึ่งเป็นกิจกรรมการเฉลิมฉลองของกลุ่ม แอล จี บี ที คิว นะครับที่จัดใกล้ๆกับเมืองฟอร์ตรอด เดเรลนะครับในรัฐฟลอริดา และก่อให้เกิดความสับสนในช่วงแรกๆว่าเป็นอุบัติเหตุหรือการโจมตีกันแน่นะฮะตำรวจฟอร์ตรอดเดเรลนะครับแถลงว่าคนขับรถปิกอัพวัย เจ็ดสิบเจ็ด ปี ซึ่งเป็นหนึ่งในผู้ร่วมงานนะครับได้รับมอบหมายให้เป็นขับคนขับรถบรรทุกนะนำขบวนเนื่องจากสุขภาพไม่เอื้ออำนวยต่อการเดินทางในระยะไกล รถกระบะสีขาวดังกล่าวค่อยๆเคลื่อนไปข้างหน้าที่ขบวนพาเหรดเริ่มออกตัวแล้วจู่ๆก็เหยียบคันเร่งกระทันหันทำให้พุ่งชนใส่คนสองรายนะครับก่อนจะแหวกไปชนรั้วของอาคารแล้วเสียหายนะหลังหนึ่ง นะครับอีกเหตุการณ์หนึ่งนะฮะจีนก็มีการบีบ หนังสือพิมพ์ฮ่องกงนะครับ Apple Daily นะครับที่ต่อต้านรัฐบาลจีนโอดนะไม่มีเงินจ่ายพนักงานต้องปิดตัวในเร็วๆนี้ พนักงานหนังสือพิมพ์ Apple Daily นะครับสื่อโปรค่ายประชาธิปไตยฮ่องกงไม่สามารถเบิกเงินมาจ่ายค่าแรงให้กับพนักงาน นะครับและอาจต้องปิดตัวลงเร็วๆนี้หลังจากรัฐบาลฮ่องกงนะครับ สั่งอายัดนะครับทรัพย์สินโดยอาศัยอำนาจตามกฎหมายความมั่นคงนะครับ Apple Daily ชื่อได้ชื่อว่าเป็นเสี้ยนหนามของปักกิ่งมานานนะครับเนื่องจากจุดยืนสนับสนุนขบวนการเรียกร้องประชาธิปไตยในฮ่องกงอีกทั้งยังวิจารณ์ นะครับผู้นำจีนอยู่บ่อยๆจิมมี่ไลมหาเศรษฐีนะครับเจ้าของสื่อเน็ตดิจิตอลเป็นผู้ตีพิมพ์หนังสือพิมพ์ Apple Daily เวลานี้ถูกจำคุกโดยเป็นหนึ่งในคนในกลุ่มแรกๆที่ถูกดำเนินคดีฐานฝ่าฝืน นะฮะกฎหมายความมั่นคงแห่งชาติของจีนที่บังคับใช้ในฮ่องกงเมื่อปีที่แล้ว นะครับ นั่นก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นผู้แทนพิเศษของสหรัฐอเมริกานะครับยื่นข้อเสนอคุยเกาหลีเหนือแบบไร้เงื่อนไข ซุงคิมนะฮะผู้แทนพิเศษของ สหรัฐอเมริกานะครับฝ่ายกิจการเกาหลีเหนือยื่นข้อเสนอพบปะ ผู้แทนของเปียงยางทุกที่ทุกเวลา นะครับโดยไม่มีเงื่อนไขเบื้องต้นนะครับนับเป็นการเคลื่อนไหวสะท้อนความพยายามของสหรัฐอเมริกา ภายใต้การนำของประธานาธิบดีโจไบเดนที่จะฟื้นโอกาสการเจรจากับรัฐคอมมิวนิสต์โสมแดง ข้อเสนอนะครับ ให้กับคิมจองอึนที่มีขึ้นเมื่อสัปดาห์ที่แล้วผู้นำคิมจองอึนแห่งเกาหลีเหนือออกมาแถลงแสดงเจตนารมณ์ นะครับปฏิกิริยาในการตอบโต้ทบทวนนโยบายของสหรัฐอเมริกาเป็นครั้งแรกโดยบอกว่าเปียงยางจำเป็นจะต้องเตรียมพร้อม นะฮะทั้งสำหรับการเจรจาและการเผชิญหน้าตอนนี้สหรัฐอเมริกาก็จะทำการเจรจานะครับ ในขณะที่อเมริกันทั่วประเทศมีการเฉลิมฉลองวันเลิกทาส ครั้งแรกตั้งแต่ปี หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบห้า ทรัมป์สุดหงุดหงิดส่งสารวันพ่อให้กับพวกขี้แพ้ นะครับ สำนักข่าว เอ พี กับสำนักข่าวเอเจนซี่นะครับรายงานว่าหลังจากที่ประธานาธิบดีโจไบเดนนะครับลงนามคำสั่งเมื่อวันพฤหัสที่ สิบเจ็ด มิถุนายนที่ผ่านมา อนุมัติให้วันที่ สิบเก้า มิถุนายนเป็นวันหยุดประจำชาติในฐานะวันเลิกทาสทั่วประเทศ ออกมาเฉลิมฉลองแต่อดีตผู้นำโดนัลด์ทรัมป์สุดหงุดหงิดฮะ ส่งแถลงการฉลองวันพ่อสุขสันต์วันพ่อให้กับทุกคน ร่วมฝ่ายซ้ายสุดโต่ง พวกแรกและไอ้พวกขี้แพ้ของโลกทั้งหลายนะฮะหวังว่าในที่สุดคุณจะสามารถอยู่ร่วมกันได้ฮะซึ่ง ทางทรัมป์เนี่ยก็เป็นฝ่ายขวาสุดโต่งเลยทีเดียว นะครับประเด็นเรื่องราวของเพชรนะฮะที่มีการบอกว่ามีการขุดเพชรในแอฟริกาใต้มีการวิ่งกันนะครับขุดแห่กันไปขุดเพชรปรากฏว่าดับกระแสตื่นเพชรในแอฟริกาใต้เผย หินที่ชาวบ้านขุดพบเป็นแค่แร่ควอตซ์ราคาถูกเท่านั้น นะครับหลังจากที่มีชาวบ้านขุดพบนะครับ หินปริศนาในหมู่บ้านแอฟริกาใต้ จนจุดกระแสตื่นเพชร ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาล่าสุดฮะรัฐบาลท้องถิ่นออกมายืนยันอย่างเป็นทางการแล้วนะครับว่า จากการตรวจสอบพบว่าหินดังกล่าวเป็นเพียงแร่ควอตซ์ที่ไม่มีราคาค่างวดอะไรนะครับชาวแอฟริกาใต้หลายพันคนจาก ทั่วสารทิศมุ่งหน้าไปยังหมู่บ้านควา ฮาลาตีนะครับในจังหวัดควาซูลู นาทานนะครับเพื่อขุดค้น หินใสไม่ทราบชนิดที่บังเอิญมีชายเลี้ยงสัตว์คนหนึ่งไปเจอเข้าได้ชื่อว่าอาจจะเป็นเพชร นะครับตื่นกระแสเพชรครั้งนี้ทำให้แอฟริกาใต้ต้องส่งทีมงานนักธรณีวิทยาผู้เชี่ยวชาญด้านการทำเหมืองไปลงพื้นที่เพื่อเก็บตัวอย่าง หินมาตรวจวิจัยทว่าผลที่ออกมากลับดับฝันของบรรดานักแสวงโชคทั้งหมด ในเชิงงานวิเคราะห์ขณะนี้ที่น่าสนใจสถานการณ์โควิด สิบเก้า ทั่วโลกกำลังหนักนะครับจีนก็กำลังเร่งในการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ได้ประมาณหนึ่งร้อยล้านโดสขออภัย หนึ่งพัน ล้านโดสเป็นที่เรียบร้อยสำหรับจีน นะครับในขณะที่ฟิลิปปินส์ก็เร่งซื้อนะครับวัคซีนโควิด สิบเก้า ล็อตใหญ่ที่สุดสี่สิบล้านโดส เพื่อทำการฉีดให้กับพลเมืองของตัวเองนะครับแล้วก็ซื้อไฟเซอร์นะครับถือว่าเป็น จำนวนปริมาณที่มากเลยทีเดียว นะครับในขณะที่อิสราเอลก็มีการส่งวัคซีนที่หมดอายุไปให้กับปาเลสไตน์ปาเลสไตน์ก็เอาคืน นะครับสถานการณ์โดยภาพรวมนะครับของโลกตอนนี้กำลังฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า กันอย่างหนักและก็เกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้นสหรัฐอเมริกาก็แสดงศักยภาพ นะครับเรื่องของเรือรบของตนเอง ในเชิงงานสังเคราะห์ในสหรัฐอเมริกาก็มีการเฉลิมฉลองวันชาตินะครับเดโมแครตโดยโจไบเดนก็มอบรางวัลให้กับคนดำ ที่ให้การสนับสนุนเขา ได้เป็นประธานาธิบดีด้วยการตั้งวันชาตินะครับซึ่งเป็นวันเลิกทาสขึ้นมาให้กับคนดำหลังจากที่เดโมแครตได้รับการสนับสนุนอย่างเป็นทางการ นะครับจากกลุ่มคนผิวสีนะครับจนประธานาธิบดีโจไบเดนได้เป็นประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกาส่งผลทำให้ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์จึงเกิดความไม่พอใจฮะนี่นี่คือการสังเคราะห์โดยภาพรวมการที่สหรัฐอเมริกา ทำการทดลองนะครับระเบิดนับหมื่นตันครั้งนี้ก็เป็นการแสดงศักยภาพว่าตัวเองมีเรือรบที่ใหญ่ นะฮะที่สุดในโลกเป็นเรือบรรทุกเครื่องบินที่ใหญ่ที่สุดในโลกแล้วก็มีแรงต้านทานจากแรงระเบิดด้วย สถานการณ์โดยรวมตอนนี้นะครับสหรัฐอเมริกากับจีนยังคงขมึงเกลียวอย่างหนักนะครับสองมหาอำนาจยังคงไฟกันอยู่นะครับแต่อย่างไรก็ตามนะฮะถึงแม้จะมีการไฟกันอยู่ตอนนี้ก็เตรียมจะมีการเจรจาอีกทางหนึ่ง โดยสหรัฐอเมริกาเริ่มทำการเจรจากับรัสเซียตัดศัตรูไปทางหนึ่งแล้วก็มุ่งทำการสู้กับจีนเป็นสำคัญ นี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อ ขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ลูกหลานของพวกเรา กำลังเติบโตท่ามกลางกระแสสังคมวัตถุนิยมต่างๆเหล่านี้ สังคมที่มีแต่ความรีบเร่ง
ภาพคนร้ายสวมใส่กางเกงยีนสวมรองเท้าผ้าใบหมวกแก๊ปใส่หน้ากากอนามัย
วุ่นวาย แก่งแย่ง และไม่พบกับความสงบ จนบางครั้งพวกเราคงหลงลืมไปแล้วว่าเราเคยมีความสุขกันอย่างไร และอาจจะลืมคิดไปว่าที่เราเป็นอยู่นี้มันดีอยู่แล้ว มีบางคนที่อิจฉาคนไทย ที่เรามีอาหารที่อร่อย มีแหล่งท่องเที่ยวสวยๆมากมาย มีคนไทยที่น่ารักและใจดี
I love it. It's very nice. It's very safe and I feel very comfortable. We've had a lovely time.
I really like the culture. I just love Thailand. I fell in love in Thailand.
และที่สำคัญ เรามีพระมหากษัตริย์ที่ทรงรักและห่วงใยประสบนิกรของพระองค์ พระองค์ท่านทรงอยากเห็นคนไทยมีความสุข ความสุขบนพื้นฐานแห่งความพอเพียง
อยู่อย่างพอเพี
นั่นคือความสุขที่ยั่งยืน
ยงใกล้ตัวความสุขยังมี
อย่างแท้จริง
อยู่อย่างพอดีไม่มีความทุกข์ร้อนในใจ สุขจริงแท้ในชีวิตคน จะค้น
และเราโชคดีที่มีจิตอาสา เก้าศูนย์สี่
พร้อมเสียสละ
เป็นผู้น้อมนำพระราชปณิธานนั้น
จิตอาสาเราภาคภูมิใจ
ไปสู่คนไทย
พร้อมที่จะให้โดยมีหวังสิ่งใดตอบแทน
ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสน น้ำใจไม่เคยขาดแคลน เราจิตอาสา
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดจะให้ โดยแรงกายบวกแรงใจและจิตศรัทธา เหงื่อที่รินเหงื่อที่ไหลคุ้มกับสิ่งที่ได้กลับมา เป็นพลังนำพาสู่ความสุขใจ
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดทำดี ปรารถนาให้โลกนี้น่าอยู่สดใส ช่วยกันทำเพื่อส่วนรวมเท่าที่มีเท่าที่ทำไว้ นำสายทานนำใจไหลไปทั่วแดน